ที่จังหวัดราชบุรี มีครอบครัวนักปั้นแสนสุขสันต์ พวกเขาคือพ่อปั้น แม่ดิน และลูกสาวคนเก่งชื่อน้องแก้ว ทั้งสามรักการใช้ชีวิตเรียบง่าย ในบ้านสีสดใส บ้านของเขามีน้ำสะอาด แต่หน้าร้อนก็ร้อนเหลือเกิน น้ำในภาชนะอื่นๆ เลยไม่เคยเย็นชื่นใจ ทำให้ทุกคนรู้สึกกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา
Tickles.
น้ำไม่เย็นเลยค่ะพ่อปั้น น้องแก้วบ่น เราน่าจะมีภาชนะที่เก็บความเย็นได้ดีกว่านี้
Tickles.
พ่อปั้นได้ยินก็ตั้งใจว่าจะทำให้โอ่งที่ดีที่สุด
Tickles. Tickles.
จะได้เก็บน้ำไว้ให้เย็นๆ พ่อปั้นลองทำหม้อดินหลายแบบ
Tickles.
แต่ก็ยังไม่ถูกใจสักที
Tickles.
บางใบก็แตกร้าว บางใบก็ดูดซับความร้อนเข้ามา
Tickles.
จนแม่ต้องช่วยเก็บทำความสะอาด แม่ดินขา ดินที่ราชบุรีของเรานี่ เป็นดินพิเศษไหมคะ น้องแก้วถาม พลางจิ้มนิ้วลงไปบนดินสีแดงใกล้บ้าน แม่ดินยิ้ม ใช่แล้วจ้า ดินที่นี่เหนียว แน่น แข็งแรงมาก ถ้าเอาไปเผาด้วยไฟแรงๆ ก็จะกลายเป็นดินที่เนื้อแกร่ง พอปั้นได้ยินก็ตื่นเต้นใหญ่ พวกเขาช่วยกันปั้นโอ่งขนาดใหญ่จากดินพิเศษ แล้วน้องแก้วก็แอบวาดรูปมังกรตัวเล็กๆ น่ารัก ด้วยสีสันสดใส ลงไปบนโอ่งด้วย เมื่อโอ่งมังกรใบนั้นเข้าสู่เตาเผา ความร้อนอันแสนมหัศจรรย์ก็ทำให้รูปมังกรนั้นดูเหมือนมีชีวิต และพ่นลมหายใจแห่งพลัง มังกรน้อยได้ใช้พลังแห่งสายน้ำและไฟทำให้เนื้อดินแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และรักษาความเย็นของน้ำไว้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นมา ทุกคนในราชบุรีก็เริ่มปั้นโอ่งมังกร โอ่งใบใหญ่ที่มีลวดลายมังกร เพื่อให้เก็บน้ำเย็นชื่นใจ และความสุขก็เต็มเปี่ยมในทุกๆบ้าน